เอา ผมน่ะหลงว่าอันนี้ครับผม มีอยู่ครับผม แต่ว่าแบบเดียวกันเป๊ะ ไปเฮา แบบเดียวกันครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม ใส่กลางคืน นี่ มันอยู่ในวังนี่ครับ วังมันมีปลาใหญ่พร้อมเด้ ปลาชะโดก็มีอยู่นี่ ปลาโด ปลาโดก็มี พวกปลาอีสบ ปลานวลจันทร์ก็มีอยู่นี่ แต่มันบ่ค่อยติงครับผม มันน้ำเริ่มน้อยลง เป็นพายส่วนตัวของเพิ่นตั๊ว พายส่วนตัวของแม่อ๋อย ไป เฮานำเพิ่นไปเบิ่งวิธีการที่จะใส่กุ้ง เพิ่นว่าใส่กุ้ง จอมกุ้งแบบเงียบๆ เบิ่ง เพิ่นว่ากลางเว็นมันบ่อยากทันปลา ปลามันเยอะ ปลามันเยอะหน่อย มันยังไงอะ บอกไม่ถูกเลย เพราะมันเป็นผายบ่อนะ จะว่าบ่อ บ่อ มันก็ไม่ใช่บ่อ มันเป็นผาย มันเป็นรูปแบบผาย ทำผายไง ทำให้เป็นผาย ไม่ใช่บ่อสี่เหลี่ยมนะ มันจะเป็นผายใหญ่ๆ ขึ้นไปตรงนู้นเลย เออ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ เป็นผายใหญ่ๆ ไปเทิงๆ พุ้น เออ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเบิ่งเพิ่น แมงไม้ก็หลายแฮงครับพี่น้องเฮา แมงไม้ก็ โอ้ พอแล้ว เออ แมงไม้ก็พอแล้วเด้อเฮา ไป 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 เฮา พาเพิ่นไปเฮา ลุยกันเลยมื้อนี้ อันนี้คือคอกเป็ดครับผม สิทำการบำรุงใหม่ สร้างใหม่ เฮ็ดใหม่ ทางพุ้นไปฝังหลักไว้อยู่ แต่ว่ากำลังดำเนินหญ้ามา ดำเนินหญ้ามา กำลังได้หญ้ามาอยู่ ผมบ่ได้ลงไปนำเพิ่นซ้ำดอกมื้อนี้ เพิ่นไปเอามาอยู่ ก็ โอ้ เพราะว่าสัตว์มันอยู่ในนี้นี่ครับ สัตว์ป่า มันมักมากินเป็ดเพิ่น ไก่เพิ่นตั๊ว โอ้ ลงแล้วครับ พุ้นหลังหนึ่งลงแล้ว ลงแล้ว เพิ่นว่าลงแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวลงเลย กลางคืนเงียบๆ นิ่งๆ เลยเนาะ โอ้ มีเขียดน้อยพร้อมนี่เฮ้ย โอ้ มีเขียดน้อยพร้อม โอ้ย เขียด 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 นี่ครับตัวมัน โอ้ย เข้าตีนผมแหละ นี่ นี่ นี่ตัวมันพี่น้องเฮา นี่เขียดอีหลีนี่ โอ้ เขียดบางแอครับผม เขียดบางแอ เออ โอ้ จับไปแกงอร่อยเลยนะเนี่ย เนี่ย ตัวมันเขียดบางแอครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวได้ดูกันแน่ๆ ได้ดูกันแน่ๆ ครับ อู้ หลายตัว หลายตัว อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตามป่าไปแล้วพุ้น อู้ เดี๋ยวจะมาเก็บ เดี๋ยวจะมาเก็บ โอ้ โอ้ เก็บอยู่บ่ เขียด เขียดหลายอยู่นี่ เขียดน้อยหลายอยู่แม่ เขียดน้อย มันมีตัวใหญ่ๆ ไหมเฮ้ย ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย มันบ่สมว่าเขียดน้อยเลย เออ เดี๋ยวโตมันใหญ่อยู่ กินข้าวแล้วก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นใส่หั่นครับ แนวใส่กุ้งนั่น ขาวๆ นะครับ พุ้นไป เฮา เพิ่นไปฮอดพุ้นละ เฮายังบ่ทันฮอดไสอยู่ นำไป นำไป นำไปเฮา ปูปลาหน้าน้ำครับ โอ้ นี่เด้นี่ มีเครื่องอยู่ข้างเทิงพุ้นนะครับผม มีเครื่องอยู่ข้างเทิงพุ้น แมงไม้เยอะจริงๆ โอ้ แมงไม้หลายแฮงครับผม เฉพาะปลามันอ้วนครับผม อยู่นี่ปลาน่ะอ้วนเลยครับผม ปลาอ้วนแฮง โอ้ มื้อนี้บ่ลอยกระทงนะ มื้ออื่น มื้อนี้บ่ โอ้ พระจันทร์เต็มดวงนู่น ดูดิ พระจันทร์เต็มดวง อุ้ย สวยเลย อุ้ย สวยเลยนั่น โอ้ อยู่กระโต้หลังภูเขาเลยครับผมนี่ มองลุงโลดอยู่นี่ กระโต้หลังภูเขาครับผมพุ้น โอ้ งาม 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 ไป นำเพิ่นไปเฮา อ่ะ เจอกัน